สวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับ แล้วก็นักเรียนชั้นป สอง ทุกๆคนนะครับ ทุกๆห้อง วันนี้นะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ ก็ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในบทเรียนนะครับ บทที่ ที่ที่สามนะครับ เรื่องสุขภาพของเรานะครับ มาดูกันว่าสุขภาพของเราจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าวันนี้ครูอัดคลิปนะครับ วันที่ เก้านะครับ เมื่อวานวันที่แปด นักเรียนชั้นป สอง ก็ มารับเงินเยียวยานะครับ สองพัน บาทไปแล้วนะครับ ผู้ปกครองหลายๆท่านก็เข้ามาทักทายคุณครูนะครับ มีของมาฝากเยอะแยะเลย หลายๆคนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ บางคนบอกว่า ทำไมอาทิตย์นี้ยังไม่ส่งคลิปการสอนเลยนะครับ <laughs> ครูจะส่งทุกวันศุกร์แล้วนะครับ เพราะว่า ทำไม่ทันจริงๆนะครับ อย่างอาทิตย์นี้ที่เห็นก็คือ วันพุธที่ผู้ผู้ปกครองมาเอาก็คือแจก แจกเงินของ ช่วงชั้นต้นนะครับ วันนี้ก็แจกเงินของป สี่ ป ห้า ป หก ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ส่งคลิป การสอนล่าช้านะครับ ขอบคุณท่านผู้ปกครองนะครับ ที่นั่งดูกับเด็กนะครับ ก็มาทักทายแล้วก็มาถามกันว่า เอ๊ะมันอัดคลิป ยากไหมมันนานหรือเปล่านะครับ ซึ่งการอัดคลิปมันมันไม่นานครับมัน ผมขอตอบตรงนี้นะครับ เพราะว่าถามมาหลายคนแต่ผมไม่มีโอกาสได้คุยด้วยนานนะครับ เพราะผมต้องถ่ายรูปให้คุณครูท่านอื่นๆด้วยนะครับ ก็คือการอัดคลิปนะครับ ก็ไม่นานครับ ตามเวลาที่ผมอัดเลย เวลาเท่าไหร่นะครับ คลิปเท่าไหร่ก็คือไปจบตามเวลานั้นเลย แต่ถ้านานจะเป็นการทำสไลด์เพื่อเอามาอัดครับ เราต้องดูตามโครงสร้างหนังสือทุกอย่างที่มีในหนังสือนะครับ เราก็ต้องไปหาข้อมูลแล้วก็ ที่มันยากก็คือเราต้องหารูปที่มันสอดคล้องกับเรื่องที่เราจะสอน นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาเรียนก็เอารูปนักเรียนของเรานะครับป หนึ่ง ปีที่แล้วก็คือขึ้นป สอง ปีนี้นะครับ ก็คือบอกว่าอัดคลิปไม่นานครับ แต่มันนานตรงที่เราทำสไลด์ไว้รอในการสอนจะใช้เวลาประมาณ ครึ่งวันนะครับ แต่ละแต่ละปอแต่ละห้องอย่างเร็วนะครับ ครึ่งวัน ถ้าขี้เกียจก็เกือบเกือบวันนะครับ เข้าสู่บทเรียนนะครับ ขอบคุณนะครับ ท่านผู้ปกครองที่ดูพร้อมๆกับเด็กนะครับ แนะนำเด็กด้วยนะครับ สาระสำคัญนะครับของหน่วยการเรียนรู้นี้ก็คือ การมีสุขภาพดีนะครับ มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ก็จะทำให้เราเป็นคนที่ จิตใจร่าเริงแจ่มใสนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยในชีวิตนะครับ ลักษณะของผู้ที่มีสุขภาพดีเป็นยังไงนะครับ ก็คือมีสุขภาพกายที่ดี แล้วก็สุขภาพจิตที่ดีนะครับ สุขภาพกายที่ดีก็คือร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย สุขภาพจิตที่ดีก็คือ จิตใจไม่มีเรื่องเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีเรื่องให้ต้องเครียดก้องกังวลแล้วเป็นคนเก็บกดนะครับ พอเด็กโตขึ้นมาก็จะเป็นเด็กที่ดีนะครับ ไม่เก็บกดแล้วก็ร่าเริงแจ่มใสนะครับ อ่ะ ไปให้เร็วนะครับ มันมีทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ สุขบัญญัติ สิบ ประการนะครับ นักเรียน ชั้นป สอง เราเรียนมาแล้วแหละตอนป หนึ่ง สุขบัญญัติครูเคยสอนไปแล้ว ให้จดด้วยจดเยอะๆ โอ้โห บนครูกันให้จดเยอะมากเลยครูกัน ทำไมต้องจดเยอะขนาดนี้ด้วยอยู่แค่ป หนึ่ง เองนะครับ สุขบัญญัติมีทั้งหมด สิบ ประการนะครับ จำไว้นะครับ เพราะว่าออกข้อสอบด้วยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนไปหน่อยย้อนไปหน่อยเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ สุขบัญญัติคืออะไรนะครับ สุขบัญญัติก็คือ สุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ คือข้อกำหนดนะครับ ที่กำหนดให้เด็กเยาวชน หรือประชาชนทั่วไปนะครับ ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อให้เกิดนิสัยอันนำไปสู่การมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ ดูข้อที่หนึ่งกัน ข้อที่หนึ่งนะครับ ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด ดูแลรักษาร่างกายยังไงครับ ก็คือการดูแลร่างกายของเราให้สะอาดนะครับ เช่นการอาบน้ำนะครับ การอาบน้ำก็เป็นการชำระฝุ่นละอองนะครับ สิ่งสกปรกคราบเหงื่อไคลจากผิวหนัง ในการที่เราไปไหนมาไหนทั้งวันนะครับ บางคนไม่ค่อยอาบน้ำนะครับ บางคน ปีที่แล้วนะครับ ป หนึ่ง ปีที่แล้วก็หลายๆคนครูถามตอนเช้าได้อาบน้ำมาไหม บางคนก็ไม่ได้อาบมานะครับ แต่ช่วงนี้เป็นโควิดครับ นักเรียนก็ดูแลร่างกายตัวเองนะครับ ออกไปไหนมาไหน ไม่ว่าจะเป็นการออกไปชั่วคราวนะครับ หรือออกไปนานนะครับ นักเรียนกลับมาก็ควรจะอาบน้ำนะครับ อย่างเพื่อนๆน้องๆครูหลายๆคนนะครับ ทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับ กลับมาก็ต้องอาบน้ำเลยนะครับ ซึ่งบางคนนะครับ ที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ก่อนที่เขาจะไปทำอย่างอื่น ก่อนที่เขาจะเข้าบ้าน เขามาถึงเขาก็อาบน้ำดูแลร่างกายของตัวเองนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาปฏิบัติตนอย่างนั้นนะครับ ถ้าคนที่ไม่ทำอย่างนั้นก็สกปรกมากนะครับ แล้วก็ดูแลเครื่องใช้ให้สะอาดครับ มีอะไรบ้างเข้าของเครื่องใช้เรา เช่น เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับ ของใช้ใกล้ตัวนะครับ ปัดฝุ่นบริเวณที่เรานั่งหรือนอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ตู้เตียงนะครับ ก็ควรจะดูแลให้สะอาด เนี่ยเห็นไหม ข้อหนึ่งเอง ข้อหนึ่งตอนนี้ปาไปห้านาทีแล้ว เห็นไหม เดี๋ยวจะไปให้เร็วนะครับ มีทั้งหมดสิบข้อ ไปที่ข้อที่สองนะครับ รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันอย่างถูกวิธี แปรงฟันอย่างถูกวิธีนะครับ เป็นยังไง นักเรียนแปรงเห็นไหม เสียดายมากเลยนะครับ ตรงนี้ติดโควิด ช่วงโควิด นักเรียนไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียน ถ้างั้นนักเรียนก็จะได้แปรงฟันเหมือนที่เราเคยทำอะครับ ตรงอ่างล้างหน้า เห็นไหม พอเรากินข้าวเที่ยงเสร็จ นักเรียนก็ไปแปรงฟัน ไอซูโม่ ป หนึ่งทับหนึ่ง เมื่อก่อน บีบยาสีฟันให้เพื่อน ทุกวันนี้ย้ายแล้วนะครับ หลายๆคนไม่รู้ไม่ใช่เปิดเทอมมานักเรียนไม่เจอซูโม่ นะครับ ไม่ต้องถามหานะครับ ซูโม่เพื่อนเราก็ ย้ายแล้วนะครับผม ดูแลรักษาฟันให้สะอาด แปรงฟันอย่างถูกวิธี ข้อที่สามนะครับ ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและหลังการขับถ่าย มือนะครับเป็นอวัยวะที่เรานะครับ ใช้ทำกิจกรรมต่างๆบ่อยมาก นะครับ อย่างนักเรียนตอนนี้นักเรียนเรียนออนไลน์อยู่ บางคนใช้มือจับโทรศัพท์ดู ใช้มือจับโทรศัพท์ ใช้มือเกาหน้าเกาตาจับนั่นจับนี่ บางทีแมวเดินมานักเรียนก็จับแมวเล่น เอาแม่เอาของมาให้ผลไม้มาให้นักเรียนก็ หยิบกินนะครับ มือเนี่ยเป็นอวัยวะที่เราใช้บ่อยที่สุดนะครับ มันจะเป็นการทำงานต่างๆนะครับ นักเรียนใช้มือ เพราะฉะนั้นการล้างมือก่อนกินอาหารหรือหลังการขับถ่ายก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้านักเรียนเปิดหนังสือตามครูนะครับ ตอนนี้ ในหน้าที่ สี่สิบ นะครับ ก็จะมีขั้นตอนการล้างมือ เจ็ด ขั้นตอนนะครับ เสียดายนะครับ ไม่ได้เรียนด้วยกันก็คงจะได้สาธิตให้ดู ข้อที่สี่นะครับ กินอาหารที่สุกสะอาด ไม่มีสารอันตราย ไม่มีสารเจือปน หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัดหรือ สีที่ฉูดฉาดนะครับ อาหารเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ และเป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ การมีสุขภาพที่ดี นะครับ และแข็งแรงนะครับ อันดับแรกนักเรียนก็ต้องเลือกกินอาหารที่ถูกต้องนะครับ กินอาหารที่สะอาดปลอดภัย นะครับ เหมือนหัวข้อที่เขาบอกนะครับ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัดหรือมีสีฉูดฉาดนะครับ การเลือกซื้ออาหารที่สะอาดปลอดภัยนะครับ คำหนึ่งหลักก็คือ สามปอนะครับ ครูสอนไปตอนปหนึ่งก็คือสามปอ ปอที่หนึ่งคือประโยชน์ ประโยชน์คืออะไร สดใหม่ มีคุณค่าทางอาหาร มีประโยชน์แน่นอน ปลอดภัยนะครับ ก็คือสะอาดปรุงสุกใหม่ ไม่มีเชื้อโรค ไม่มีสารพิษ ปอที่สามคือประหยัด ทำไมกินอาหารต้องประหยัดวะเนี่ย เราอยากกินอะไรเราก็ซื้อใช่ไหม นะครับ ประหยัดก็คือการหาง่ายนะครับ มีตามฤดูกาล อย่างก่อนหน้านี้นะครับ ฤดูกาลของผลไม้ก็คือทุเรียน เห็นไหมราคาถูกมาก หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ถ้านักเรียนไปซื้อตอนนี้เป็นไง แพงมากนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ฤดูกาลของ ผลไม้ชนิดนั้นๆนะครับ ข้อที่ห้า ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มสุรา ไม่เสพสารเสพติด ข้อนี้นักเรียนปหนึ่งครูว่าไม่น่าจะมีนะครับ ถ้ามีก็ส่วนน้อย เห็นไหม เป็นการอัดคลิปกลางคืนครั้งแรก เราได้ยินเสียง ฝนตกไปเมื่อกี้ได้ยินเสียงอึ่งเสียงกบ นะ เป็นการอัดคลิปกลางคืนครั้งแรกนะครับ มันก็จะมืดๆเห็นไหมเนี่ย ฝั่งนี้มันมืดๆไหม นะครับ ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มสุราสารเสพติดนะครับ นักเรียนปหนึ่งครูไม่ห่วงนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็ ยังไม่ถึงจุดที่ต้องห่วงในเรื่องตรงนี้นะครับ ยาเสพติด ล่าสุดนะครับ ก็ได้ปลดล็อกพืชกระท่อมนะครับ นักเรียนอาจจะได้เจอบ่อยนะครับ ทุกวันนี้ก็ตลาดนะครับ ของแปดเราก็วางขายกันแล้วนะครับ มีการปลดล็อกไปแล้ว มีการโพสต์ขายนะครับ นักเรียนก็เลือก เสพสื่อนะครับ อย่างมีสตินะครับ ช่วงนี้พ่อแม่ให้โทรศัพท์ไว้เรียนออนไลน์นะครับ บางคนใช้เล่นเกมบ้าง ใช้ดู stream เกมบ้างนะครับ บางคนก็ใช้ดู โซเชียลนะครับ ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ นักเรียนก็ต้องเลือกด้วย ข้อที่หกนะครับ สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ครอบครัวนี่ก็คือเป็นแรงผลักดันของเรานะครับ บางคนอยู่กับพ่อแม่ บางคนอยู่กับปู่ย่าตายายนะครับ อันนั้นก็คือครอบครัวเช่นกัน ทุกครอบครัวต้องหันหน้าเข้าหากันนะครับ เราเป็นเด็กเรามีหน้าที่เรียนก็ ช่วงนี้ก็ต้องตั้งใจเรียนนะครับ ช่วยงานบ้านที่นักเรียนสามารถทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ล้างจานหุงข้าว ถูบ้านกวาดบ้านนะครับ อะไรที่เราทำได้เราก็ต้องช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ เพื่อ ลดภาระผู้ปกครองด้วยนะครับ เราอยู่บ้านก็ทำอะไรที่มันมีประโยชน์นะครับ ไม่ใช่ไปสร้าง ภาระให้พ่อแม่เพิ่มนะครับ พ่อแม่บางคนก็บ่นเมื่อไหร่โรงเรียนจะเปิดโรงเรียนจะเปิด ทักไลน์ส่วนตัวมาอีกเมื่อไหร่โรงเรียนจะเปิดได้ ไม่อยากให้อยู่บ้านแล้วนะครับ ผู้ปกครองหลายคนก็รู้จักฤทธิ์ของลูกตัวเองแล้วนะครับ เมื่อตอนที่อยู่บ้าน ก็ช่วยดูแลกันไปนะครับ การทำครอบครัวให้อบอุ่นก็ เป็นสิ่งที่นักเรียนทำได้นะครับ ก็คือเชื่อฟังพ่อแม่ เชื่อฟังผู้ใหญ่ เชื่อฟังผู้ปกครองนั่นเองนะครับ ข้อที่เจ็ด ป้องกันอุบัติเหตุด้วยความไม่ประมาท แน่นอนครับ อุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ อุบัติก็คืออุบัติเหตุนะครับ ก็คือการเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ มันอุบัติขึ้นมาเองเห็นไหม ภาษาไทยอันนี้มีแน่นอน อุบัติเหตุก็คืออุบัติขึ้นมานะครับ ณ ขณะนั้น นะครับ สาเหตุส่วนใหญ่นะครับ ก็เกิดจากความประมาทนั่นแหละครับ ทำให้การ ทำงานหรือการใช้ชีวิตประจำวันของเรานั้นเกิดอุบัติเหตุนะครับ มีผลทำให้เราบาดเจ็บ เสียชีวิตนะครับ หรือเสียทรัพย์สิน สูญเสียอวัยวะได้นะครับ อุบัติเหตุนะ ดังนั้นเราจึงควรป้องกันนะครับ ตัวเอง โดยการไม่ประมาทนะครับ อย่างเช่น นักเรียนไม่วิ่งขึ้นลงบันได นะครับ นักเรียนพลาดมาก็อาจจะตกบันไดได้นะครับ อ่า ข้อที่แปด ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ย ครูไปตรวจสุขภาพประจำปี อันนี้ครูก็ไปฉีดวัคซีน อันนี้เป็นพี่ปสามนะครับ ครูเอารูปมาใส่ เป็นพี่ปสาม ตอนนี้ขึ้นปสี่แล้ว นะครับ ทำไมต้องตรวจสุขภาพประจำปี เพราะว่า ถ้าเกิดเราเจอโรคอะไรต่างๆนะครับ ที่อยู่ในร่างกายเรา เราก็จะสามารถ นะครับ รักษาได้ทันเวลาทัน เอ่อ เขาเรียกว่าทันเหตุการณ์ก่อนที่โรคนะครับ จะร้ายแรงขึ้นกว่าเดิม <coughs> ข้อที่เก้าครับทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ ร่าเริงแจ่มใสเป็นยังไงครับ คิดในสิ่งที่ดี ทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบนะครับมีความสดใสร่าเริงนะครับ ทำกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกเพลิดเพลินเช่น อ่านหนังสือฟังเพลงดูทีวีบางคนชอบดู stream เกมบางคนชอบเล่น TikTok ก็เล่นไป ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอย่าไปเครียดนะครับดูตลกดูอะไรไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น วัยปสองของเราเนี่ยถ้าเกิดว่านักเรียน เขาเรียกว่าถ้าโตมาด้วยความเขาเรียกว่ากดดันนะครับนักเรียนก็ จะมีสุขภาพนะครับสุขภาพจิตที่ไม่ดีนะครับ ข้อที่สิบนะครับมีสำนึกต่อส่วนรวมนะครับ ร่วมกันทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสังคมนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาปลูกต้นไม้กับ เนี่ยนักเรียนมาโรงเรียน นะครับนักเรียนทำอยู่ปกติอยู่แล้วนะครับนักเรียนปสองรุ่นนี้น่ารักมากนะครับมาถึงโรงเรียนนะครับครูปลูกฝังให้ วางกระเป๋า ก่อนที่จะไปซื้อของกินนักเรียนต้องมาทำความสะอาดที่พื้นที่ตัวเอง นะครับหนึ่งทับหนึ่งทำตรงไหนครับปีที่แล้ว หนึ่งทับหนึ่งทำหน้าโรงเรียนนะครับเก็บขยะ หนึ่งทับสองบนเวทีเห็นไหมเราช่วยกันกวาดปหนึ่งทับสามบริเวณหน้าสหกรณ์และหน้าเสาธงเห็นไหม ไปกวาดกับครูนองอยู่ปหนึ่งทับสาม นะครับตอนนี้ปหนึ่งทับสามก็ขึ้นมาปสองทับสามก็ อยู่กับครูนองนะครับครูประจำชั้น นะครับสุขบัญญัตินั้นมีทั้งหมดสิบประการนะครับข้อนี้ก็ออกข้อสอบด้วย สรุปนะครับเรื่องสุขบัญญัตินะครับก็ เป็นข้อกำหนดนะครับที่ เขานะครับทำให้เราไว้แล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างในการดูแลสุขภาพตนเองนะครับ ถ้าเราปฏิบัติตามก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเราด้วยนะครับ จบไปแล้วนะครับเรื่องสุขบัญญัตินะครับขอบคุณนะครับนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจขอบคุณท่านผู้ปกครองนะครับที่คอยให้คำแนะนำบุตรหลานในการปกครองของท่านนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆจริงที่ ไม่ว่าจะเป็นการ ทักข้อความส่วนตัวมานะครับ ถามไถ่นะครับว่า <coughs> โรงเรียนเปิดได้เมื่อไหร่ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยดูแลลูกๆของเราระหว่างที่อยู่บ้านนะครับตอนนี้ผู้ปกครองก็เป็นคุณครูคนหนึ่งนะครับที่ ช่วยสอนนะครับดูแลนักเรียนอยู่ที่บ้าน นะครับหลังจากจบคลิปนี้นะครับ ก็มี Google Form นะครับให้นักเรียนทำ นะครับตอบคำถามเรื่องสุขบัญญัติข้อไหนที่ทำไม่ได้ก็เลื่อนกลับมาดูในวิดีโอนะครับ บางคนครูส่งไปวิดีโอยอดวิวยังไม่ขึ้นเลยยังไม่มีการดูแม้แต่หนึ่งคนสองคนมันไปตอบ Google Form มาก่อนแล้ว นะครับข้อความ Google Form เด้งมาก่อนการดูอีกนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจขอบคุณผู้ปกครองที่ช่วยดูแลนะครับพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปนะครับสวัสดีครับ